ครับพี่น้องตอนนี้เราก็เตยล่าเสร็จเรียบร้อยครับถึงลงจากเวทีสดๆใหม่ๆเลย สวัสดีเช้า สวัสดีวันเช้าที่สดใสเอียงเอียงเอียงสูตรอย่างขึ้นเป็นจังซั่นน่ะเอียงเอียง ขึ้นเป็นจังซั่น
ซ่อน
ผมบอกเลย
บ๊ายบายค่ะทุกคน
พี่น้องอันนี้ผมจริงเนี่ยมันผมปลอม
จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ
บอไม่ผมปลอมไม่ผมจริงเลย
คนคำแคนทำไมชอบ แกชอบหยุมหัวเราอ่ะ
ให้เบิ่ง
อ่า เก็บค่าลิขสิทธิ์นะคะห้ามถ่าย ห้ามถ่ายตอนเต้ยลาเสร็จค่ะ
เขาบอกว่าฟ้าใสบอกว่า ถ้าถ่ายฟ้าใสต้องแบบว่ามีค่าขนมก็เลยว่ากิน่ตีนได้ไหม
ใช ไม่ เขาห้ามเก็บลิขสิทธิ์ห้ามถ่ายตอนเต้ยลาเสร็จ เพราะว่า
เอายังว่ามีลิขสิทธิ์มั้งหนูเอายังเป็นลิขสิทธิ์ก่อน ยังพอแต่งหน้าแมวติ
หนาคือแพงคือแกวะ
อ๋อคือแมว
มันหมาตัว
เออบ่เป็นหมามันหมาเออ เสียงหัวไปพี่น้อง เปลี่ยนสูตรกัน ล่าเสร็จ ก็จะประมาณนี้จิมุนเอ้ยปุยจักหน่อยครับ จักไผเป็นไผคนนะ นี่น้องเต้าหยองครับ มาฮอดแล้วมื้อนี้เขาก็เห็นหน้ากันเบิดมื้อมื้อนี้เขาก็เห็นหน้ากันเห็นหน้ากันเฉพาะเวลาเตยล่า กูจัดแจงคอย เก็บ เออ
คือเริ่ม
ฉันขอ
คำแคนเขียนไว้ว่าต้องได้ติดพอจังมือเขียนไว้
อ่า
มันเคยให้มันทา
สาธุเด้อมาเลขนะแม่ เออมาสามตัวก็ได้กินได้แบบยัง
เก็บรับพอจิ๋วจ้ะ
อันเป็นจังไหนก็ว่าเก็บของเนี่ยมันเป็นจังไหนมันเป็นปัญหาโลกแตกแบบนี้กับการเก็บของ เห็นว่านี่ต้องให้คนนั้นเขามาถ่าเนี่ยให้น้องเขามาถ่าเนี่ย เอาคนอยู่ไสพี่น้อง อยู่ไส
ช่วยกันสิ
ไปไสแล้ว มันเป็นจังไดกับการเก็บของนี่
เป็นจังใดให้ลาบัดนี้
บ่รู้พี่น้องเขาแล้วอันนี้ของคำแคนเด้อของคำแคนที่กันเรียบร้อยแล้ว เบิ่งของฟ้าใสหันมาฟ้าใสดู คือหยัง
เราต้องรีบไปแล้วค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ารถเราจอดตันขบวน
คือหยัง เหรอขนาดรีบเหรอเนี่ยรีบเลยใช่ไหม นี่มึงรีบเหรอ
ซื้อหรอก ถ้าจะบอกคนต้องคนถาม
นี่ครับที่กำลังมาแล้ว ผมก็จะเดินทางต่อส่งแฟนขึ้นรถครับ คำแคนเป็นแฟนของสมเอง
เธอมันเก่าแล้วนะ
เอา อุตส่าห์ที่ไปส่งอุ้ยก็สิไปส่งหรอกว่าขับรถขี่อันนั้นจอดพุละหม่องแหม โอ
ไปไม่ต้องไปส่งหรอก
้ นี่ล่ะเฮาต้องห่าง
ไม่เป็นแฟนกันแล้วเราเลิกกันแล้ว
เหินกัน
เธอมีผู้สาวใหม่
<laughs> คำแคนเป็นแฟนของสมเอง ไปแล้วบ๊ายบาย เดินไกลมากนะครับ ส่วนผมก็คือจอดนู่นพระธาตุพูน เจ้ารถผมนี่นะที่จอดในก็โม นี่นะครับพระธาตุเขาเรียกว่าพระธาตุยังไง เนี่ยแหละเอาไปเลย นี่แบบงามเลยครับ ส่วนผมก็จะ บุป้าไปเอ้าขอว่ามุเจ้าหอนรถเรียบร้อยแล้ว ยังออกไม่ได้ รถเขาจอดอยู่ในเติบอยู่ เก็บของขึ้นรถครับ